วิธีสร้างบัญชีสมาชิกเว็บไซต์ vcourse และวิธีใช้โค้ดเข้าเรียนฟรี กดที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบน การสมัครมี 2 วิธี วิธีที่ 1 สร้างบัญชีด้วย Google แอดมินแนะนำวิธีนี้เลยสะดวกมาก ๆ กดปุ่มเข้าสู่ระบบด้วย Google เลือกบัญชีที่เราผูกไว้กับ Google กดดำเนินการต่อ แค่นี้เราก็สร้างบัญชีสมาชิกสำเร็จแล้ว วิธีที่ 2 สร้างบัญชีโดยการกรอกข้อมูลอีเมล ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด และสร้างรหัสผ่าน รหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวอักษร และประกอบไปด้วย ตัวอักษรตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลข และอักขระพิเศษตามตัวอย่าง กดยอมรับเงื่อนไข กดยืนยัน ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ กดสร้างบัญชี จะเจอหน้ายืนยันอีเมล ให้เราเข้าบัญชีอีเมลของตัวเอง เช็คอีเมลที่ได้รับจาก VWorld หากไม่ได้รับอีเมล กรุณาตรวจสอบโฟลเดอร์สแปมหรืออีเมลขยะ หากตรวจสอบแล้วไม่เจอให้กดปุ่มส่งอีเมลอีกครั้ง เมื่อได้รับอีเมลแล้วให้กดปุ่ม Confirm หากขึ้นหน้าจอสีขาวกรุณารอสักครู่ระบบกำลังทำงานค่ะ หน้าจอจะแสดงลงทะเบียนสำเร็จ จากนั้นกดคำว่าล็อกอินเลย หลังจากล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่คอร์สเรียนกันเลย กดเข้าหมวด TCAS ไอคอนหน้าตาแบบนี้เลย ทั้ง 3 คอร์สที่น้องๆจะได้เรียนอยู่ด้านล่าง เลื่อนลงมาอีกนิดก็เจอแล้ว Insight TCAS Shortcut A Level คณิต 1 และ 2 Shortcut A Level ภาษาอังกฤษ โค้ดที่น้องๆได้รับ 1 คน 1 โค้ด สามารถใช้เข้าเรียน 3 คอร์สนี้เท่านั้น โค้ดเดียวใช้ได้ทั้ง 3 คอร์สเลย มาดูวิธีการใช้โค้ด เริ่มกันทีละคอร์สเลย กดเข้าหน้าคอร์สเรียน Insight TCAS กดปุ่มซื้อเลย นำโค้ดที่ได้รับมาใส่ในช่องส่วนลด กดปุ่มใช้รหัส โค้ดที่ได้รับเป็นส่วนลด 100% ราคารวมจะเท่ากับ 0 กดสั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อคอร์สสำเร็จซื้อคอร์สที่ 2 กันต่อเลย กลับมาหน้าหมวด TCAS กดเข้าหน้าคอร์สเรียน Shortcut A Level คณิต 1 และ 2 กดปุ่มซื้อเลย นำโค้ดที่ได้รับโค้ดเดิมมาใส่ในช่องส่วนลด กดปุ่มใช้รหัสกดสั่งซื้อได้เลย ซื้อคอร์สที่ 3 กันเลย กดเข้าหน้าคอร์สเรียน Shortcut A Level ภาษาอังกฤษ กดปุ่มซื้อเลย นำโค้ดที่ได้รับโค้ดเดิมมาใส่ในช่องส่วนลด กดปุ่มใช้รหัสกดสั่งซื้อได้เลย ซื้อทั้ง 3 คอร์สครบแล้ว กดปุ่มไปที่คอร์สเรียนของฉัน คอร์สเรียนทั้ง 3 คอร์สจะรวมอยู่หน้านี้แล้ว ล็อกอินในครั้งถัดไปสามารถเข้าเมนูคอร์สเรียนของฉันได้จากเมนูด้านขวาบน เข้าสู่คอร์สเรียนกันเลย ด้านซ้ายมือเป็นเมนูเนื้อหาการเรียนแต่ละตอนแต่ละบท บทแรกคำแนะนำก่อนเรียน หากอ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มยืนยันงานเสร็จด้านขวาบน สังเกตว่าจะมีติ๊กถูกแสดงขึ้นหลังชื่อตอน เริ่มเรียนบทที่ 1 กันเลย เรียนจนจบคลิป จนมีติ๊กถูกแสดงหลังชื่อตอนครบทุกตอน จะสามารถปลดล็อกผลลัพธ์และรีวิวได้ กดเมนูผลลัพธ์ กดเมนูรีวิว รีวิวคอร์สเรียนให้ vcourse ด้วยนะคะ เลือกจำนวนดาวที่อยากให้ ใส่ข้อความที่อยากอธิบายและประเมินคอร์สเรียน 3 ข้อ จะแสดงชื่อหรือไม่แสดงชื่อก็ได้ กดส่งและยืนยัน vcourse ขอบคุณที่รีวิวคอร์สเรียนให้ค่ะ